ดวงทางกลางป่าเอ่ยพนาวันมาถึงเหมติรันเอ่ยเขาใหญ่ ไม่มีมันชา จะไป ว่าน้ำใน รกรอบเอ่ยออกกินจะไป โดยป่าชันเอ่ยก็ขัดขวางต้องเดินทางชะงอนเอ่ยก้อนหินเอ่ยทั้งสามนายพาพหล พลกระบินเลียบตามคีรินเอ่ยรีบมา
เอ้ยบัดเอ้ยบัดนั้น
พวก varanon เหน็ดเหนื่อยเอ่ยเมื่อยเหือคา
บางนั่งยืนเหยียดยาน ดัดกายา
ต่างโหยหิวเลี้ยวหน้าเข้าหา กัน
บางก็ว่า มาถึง ทะเล กว้าง
สิ้นตำบลหนทางจะ หาย พา
เห็นแต่น้ำกับฟ้า น่าอัศจรรย์
จะพากันมาค้างอยู่อย่างเออนี้
ที่ใจคอ ท้อแท้ ก็ทุกข์ร้อน
อาจเป็นมวยบอลอยู่ที่ นี่
ลูกเมียจะเห็นใจ ก็ไม่มี
พวกกระบี่บนบ้าต่อหน้า เออนา ย
บุตรพระพายแลเห็นผล บนว่ากัน จึงกล่าวพจน์กำนัน ให้เห็นจริง ว่าพวกเราเรา พลลิงขันอาสา เพื่อองค์พระจักรา รามาวตาร จงดูเยี่ยงสดายุที่ วายปราณเพราะช่วยองค์สีดา พวกเราควรจะเอาเยี่ยงสกุณา ที่ภักดี เป็นหักหารผลาญชีวีพวกกุมพัน ถึงจะมวยมุดสุดสิ้นชีวันก็ตามที อันคุณงามความดีจะคงอยู่คู่โลกา
เมื่อเอ่ยเมื่อนั้น
สัมภาทีที่อยู่ในคูหา
ได้ยินว่า สดายุ มรณา
จึงร้องออกมาเร็ว พลัน
ดูราวานอนทั้งหลายเอ่ย ผ่านผายมาใหญ่
ในไพศาล
ที่พูดว่าสดายุ วายชีวัน เอ่ย
ให้ข้าฟันจงแถลง เอิงเอิงเอ่ยแจ้งกิจจา
เบื่อนั้นทำแห้งหนุมานทหารกลางจึงเล่าเรื่องทศพัก ลักสีดา จนปักษาชีวัน บรรลัย บัดนี้องค์พระ อวตารจะตามพลานวงยักษ์ ให้ตักใส จึงใช้เรายอดอาหารผู้ชาญชัยไปสืบหา อรไทยในเมืองมารเหตุไฉน ให้คน จึงล่นรวง ไม่เหมือนปวงปักษา น่าสงสารหรือว่าเป็นพืชพันธุ์พืชพันธุ์บันดาลจงแจ้งการให้เราได้เข้าใจเอ่ย
อ๋อเรานั้นไซ กรรมเป็นหนักหนา เมื่อครั้งก่อนที่สดายุ อนุชาอยู่ด้วยกัน สดายุแลเห็นดวงสุริยันมีสีแดง มิได้รู้ว่าร้อนแรงด้วยแสงพระทินกร จึงรบเร้าเฝ้าอ้อนวอนให้เรานี้ บินไปจิกสุริสีมาให้น้อง ด้วยในใจ คิดหมายปองว่าเป็นเช่นผลไม้ เราขัดสนจนใจ เป็นที่สุด จำเป็นต้องบินรีบรุดเข้าไปหา พระอาทิตย์ ด้วยแสงร้อนขจรฤทธิ์ทำให้ขน เราหล่นหลุด มิหนำซ้ำเทพบุตรสุริยายังสาบสรร ให้ตัวเรามีชีวันอยู่เช่นนี้ ต่อเมื่อใด องค์พระจักรีเสด็จอวตาร ใช้ข้าเฝ้าเหล่าทหารสืบมันคา เพื่อจะไปยังลงกา อาณาจักร แล้วให้ทหารของพระหริรักษ์โห ขึ้นสามหน เมื่อนั่นแหละจะงอกขนเต็มอินทรีย์ เราได้พบท่านในวันนี้ดีหนักหนา ได้โปรดด้วยช่วยเมตตาเถิดพานอน แล้วเราจะชี้ทางไปลงกามหานครให้แก่ท่าน
เราจะช่วยให้ขนปักษานั้นงอกงามตามประสงค์ ว่าพลางสร้างพ้นจตุรงค์ให้โห ขึ้นสามครา
สัมภาทีปักษาก็กลับมีคนเต็มอินทรีย์
เมื่อเอ่ยเอ่ยเมื่อนั้น
สัมภาทีที่ราชเอ่ยชาวปากสี
คนงอกสิ้นเอ่ยก็ยินดี
จึงพาทีกับสามเอ่ยวานอน
ก็เพราะว่าเอ่ยการุณ
เป็นบุญคุณใหญ่ยิ่งเอ่ยว่าสิงคอน
สวยไม่แจ้งเอ่ยแห่งทางจร
จะพาไปดูนครเอ่ยลงกา
หนุมานฟังว่าจาสัมภาที จึงเรียกชมผู้พานกับองคตคุณกระบี่เข้ามาไกล แล้วมีวาจาปราศัยกับสองขุนพานอน การที่องค์พระศรีกรมี รับสั่งมา ให้เราคลาใคร ไปลงกาพารายักษ์ จำต้องให้เป็นความลับ ทรงกำชับนัก อย่าให้ ใครผิดคำ มาดแม้นว่าถ้า จะนำพล และโยธี ไป ดูลงการาชธานีมากเกินไป พวกยักษ์จักสงสัยในการมา พี่จึงคิดจะให้สองอนุชา คุมรีพล รอพี่อยู่ที่บนภูเขาใหญ่ ส่วนตัวพี่จะลอบไป ยังลงกา สืบข่าวนิ่มอนง องค์สีดาให้แจ้งการ ครั้นปรึกษากับสองอนุชาผู้ชัยชาญสม ดังใจ จึงมีพจนาถปราศัยว่านี่แน่ สัมภาที ท่านจงเร่งพาเรา จรลีไปดูเกาะลงกา
สัมภาทีปักษา สำราญใจ จึงให้หนุมานชาญฤทธิไกล ขึ้นนาง บนอังสา ทีบทยานจากพัสุธาด้วยฤทธี โบยบินขึ้นไปลอยควางกลางเมฆีในอัมพร